คุณกำลังอยู่กับบทความโลกในมุมมองของ Value Investor โดยดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร ความมั่งคั่งในตลาดหุ้นอาจเป็นภาพลวงตา การตกลงมาของหุ้นเมตาหรือ Facebook ในช่วงประมาณ 1 ปีเศษๆที่ผ่านมานั้น เป็นสิ่งที่เตือนให้นักลงทุนตระหนักว่า มูลค่าของหุ้นนั้นสามารถเปลี่ยนแปลงได้มหาศาล ไม่ว่าหุ้นอาจจะดูว่าดีหรือแข็งแกร่งแค่ไหน ราคาของหุ้นเมตาตกลงมาจากจุดสูงสุดเมื่อต้นเดือนสิงหาคมปีที่แล้วที่ประมาณ 380 ดอลลาร์ เหลือเพียง 110 เหรียญ หรือตกลงมาประมาณ 70% และนั่นทำให้มาร์ค ซักเคอร์เบิร์ก ซึ่งเป็นเจ้าของและผู้ก่อตั้งตกอันดับจากคนที่รวยที่สุดอันดับ 5 ของโลกในปีที่แล้ว และเหนือกว่าวอร์เรน บัฟเฟตต์ที่อยู่อันดับ 6 กลายมาเป็นอันดับที่ 27 ของโลก ในขณะที่บัฟเฟตต์ก็ยังอยู่ประมาณ top 5 หรือ 1 ใน 5 อันดับแรกของโลก ตามที่เขาก็อยู่มาหลายสิบปีแล้วเมื่อเร็วๆนี้หุ้นมอที่มีราคาซื้อขายประมาณ 2.90 บาทต่อหุ้น ได้ตกลงมาเหลือเพียง 58 สตางค์ภายในเวลาไม่กี่วัน หรือลดลงถึง 80% เมื่อเกิดเรื่องการซื้อขายหุ้นที่ผิดปกติ และกำลังถูกตรวจสอบจากทางการ ว่าอาจจะผิดกฎหมาย ผลก็คือความมั่งคั่งของผู้ถือหุ้นใหญ่หลายคน หรือหลายครอบครัวหดหายไปหลายพันล้านบาทในชั่วข้ามคืน มาซาโยชิซันเป็นคนที่รวยที่สุดของญี่ปุ่นมาเป็นระยะระยะ โดยเฉพาะในช่วงที่หุ้นดิจิทัลและไฮเทคของโลกร้อนแรงมาก ในช่วงโควิด-19 ระบาด เหตุผลก็เพราะว่าเขาคือนักลงทุนในหุ้นสตาร์ทอัพไฮเทคบรรลือโลก แต่เมื่อฟองสบู่แตกความมั่งคั่งของเขาก็ตกลงมากกว่าครึ่ง และเหลือเพียงประมาณ 20,000 ล้านเหรียญสหรัฐ พอๆกับคนที่รวยที่สุดของไทย ที่ทำธุรกิจโอเทคหรือธุรกิจที่มีการผูกขาดด้วยปัจจัยบางอย่าง และความมั่งคั่งก็ยังคงอยู่แบบนั้นมานาน หรือยังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ทั้งหมดนั้นก็เป็นกรณีที่โด่งดัง และเห็นได้ชัดเจนว่าความมั่งคั่งของคนหรือนักลงทุนในตลาดหุ้นนั้น สามารถเปลี่ยนแปลงได้มากและเกิดขึ้นได้เร็ว บางครั้งอาจจะชั่วข้ามคืน เพราะราคาหุ้นในตลาด โดยเฉพาะหุ้นที่ขึ้นไปแรงมาก จนแทบจะเป็นไปไม่ได้ มองจากพื้นฐานของธุรกิจ โดยเฉพาะจากนักลงทุนแบบ VI พันธุ์แท้ สไตล์ วอร์เรน บัฟเฟตต์ ที่ conservative และมีหลักการลงทุนสำคัญที่ว่าต้องซื้อเฉพาะหุ้นของกิจการที่ดีในราคาถูกหรือยุติธรรม และลงทุนอะไรก็คิดว่าจะต้องไม่ขาดทุน และมี Margin of Safety เสมอ นอกจากนั้นจะต้องมีการกระจายความเสี่ยงของการลงทุนเพียงพอ ไม่ลงทุนในกิจการหรือหุ้นเพียงตัวเดียวหรือ 2 ตัว หรืออุตสาหกรรมเพียงอย่างเดียว เช่นเฉพาะพวกดิจิทัลเป็นต้นผมเองมีความเชื่อว่าความมั่งคั่งของเราที่อยู่ในหุ้นหรือในตลาดหุ้นนั้น ส่วนใหญ่แล้วไม่ใช่ของจริง แต่เป็น illusion หรือภาพลวงตา เพราะมันมีโอกาสเปลี่ยนแปลงไป บางครั้งมากจนทำให้สถานะเปลี่ยนได้ เช่นจากเศรษฐีเป็นคนธรรมดาหรือยาจกได้ คำว่าคนเคยรวย หรือเจ้าสัว yesterday ที่พูดกันมากที่สุดในยุควิกฤตปี 2540 นั้น เกิดขึ้นได้ตลอดเวลา และแม้แต่ในช่วงเวลาที่เศรษฐกิจปกติ และโดยเฉพาะในช่วงที่หุ้นบางกลุ่ม หรือตลาดหุ้นร้อนแรง ซึ่งก็น่าจะรวมถึงช่วงเร็วๆนี้ ที่หุ้นเก็งกำไรหรือหุ้นปั่นทั้งตัวเล็กและใหญ่ ได้สร้างเซียนหรือเศรษฐีหุ้นขึ้นมากมาย กรณีของหุ้นมอที่ทำให้ความมั่งคั่งสูญสลายไปในชั่วข้ามคืนนั้น ผมคิดว่ามีโอกาสเกิดขึ้นอีกไม่น้อย เมื่อคำนึงถึงหุ้นที่มีธุรกิจขนาดเล็ก แต่ราคาหุ้นขึ้นไปสูงมากเป็นหลายเท่า หรือเป็น10เท่าในเวลาบางทีไม่ถึงปี จนทำให้หุ้นแพงมากแบบเหลือเชื่อ คือมีค่า PE เกิน 50 เท่า จากกำไรปกติ ซึ่งมักจะทำให้ธุรกิจที่มีขนาดเล็กก่อนเข้าตลาดหลักทรัพย์ กลายเป็นธุรกิจที่มีมูลค่าเป็นหมื่นล้านบาท และทำให้เจ้าของหรือผู้ถือหุ้นใหญ่ กลายเป็นมหาเศรษฐี วัดจากราคาหรือมูลค่าหุ้นนั้น ควรจะต้องตระหนักว่านี่อาจจะเป็นภาพลวงตาที่อาจจะหายไปได้ง่ายๆ เหนือสิ่งอื่นใดก็คือถ้าเราอยากจะคว้าความมั่งคั่งที่เราคิดว่ามันมีอยู่จริงนั้นไว้ ก็อาจจะพบว่าเราไม่ได้มีเงินหรือความมั่งคั่งขนาดนั้น เพราะเมื่อเราขายหุ้นออกไปเพื่อที่จะ realize หรือเปลี่ยนแปลงให้เป็นเงินสดนั้น ราคาหุ้นก็อาจจะร่วงลงมาอย่างแรง และถ้ายิ่งขายออกมามาก ราคาหุ้นก็อาจจะถล่มแทบจะไม่เหลือค่าอย่างที่เกิดขึ้นในกรณีหุ้นมอ หรือหุ้นอีกมากมายในประวัติศาสตร์ที่เคยสูงจนสุดฟ้า แล้วก็ตกจากสวรรค์ และคนก็ลืมไปแล้วว่า ครั้งหนึ่งเราเคยมีหุ้นแบบนี้ในตลาดหลักทรัพย์ และบางทีเราก็อาจจะเคยเล่นด้วย การตระหนักว่าความมั่งคั่งในหุ้นหรือในตลาดหุ้นเป็นภาพลวงตานั้น ผมคิดว่าควรเป็นคุณสมบัติที่สำคัญอย่างหนึ่งของ VI พันธุ์แท้ ที่เน้นการลงทุนระยะยาวเพื่อชีวิตที่มั่นคงหรือชีวิตที่มั่งคั่ง เพราะการตระหนักในสิ่งนี้จะทำให้เราทบทวนเสมอว่า พอร์ตการลงทุนของเราใหญ่เพียงพอหรือไม่ที่จะดูแลชีวิตและครอบครัวของเราได้อย่างมั่นคง และโอกาสที่จะผิดพลาดนั้นต่ำและอยู่ในระดับที่ยอมรับได้ในระดับของหุ้นแต่ละตัวนั้น ภาพลวงตาของมูลค่าหุ้นจะสูงมาก ถ้าหุ้นตัวนั้นมีราคาแพงมาก เช่น เป็นหุ้นที่มีค่า PE 50-70 เท่า หรือ 100 เท่าจากกำไรปกติ ซึ่งก็คือกำไรที่เกิดจากธุรกิจปกติ ไม่ใช่กำไรพิเศษ และไม่เป็นกำไรในสถานการณ์อุตสาหกรรมที่ดีผิดปกติ หรือแย่ผิดปกติ และในกรณีที่พบว่ากำไรของบริษัทในปีนั้นไม่ปกติ เราก็สามารถหากำไรปกติ โดยใช้กำไรต่อยอดขายเฉลี่ยหลายๆปีของบริษัท หรือของอุตสาหกรรม คูณด้วยยอดขายของบริษัท จากนั้นจึงนำไปหารราคาหุ้น ก็จะได้ค่า PE ที่ต้องการ นักลงทุนจำนวนไม่น้อยคิดว่าค่า PE ที่สูงนั้นไม่สำคัญ เพราะบริษัทโตเร็วมาก และนี่ก็คือสิ่งที่ VI โดยเฉพาะคนที่เป็นหนุ่มสาวยุคใหม่เชื่อ ดังนั้นเขาก็อาจจะไม่รู้สึกว่าหุ้นที่มีราคาวิ่งขึ้นไปเร็วมาก และค่า PE สูงสุดกู่จะเป็นหุ้นที่อาจจะตกลงมาได้แรงมาก พวกเขาคิดว่านี่คือหุ้นที่ดีและแข็งแกร่ง และจะวิ่งขึ้นไปอีกมาก และนี่อาจจะเป็นหุ้นเปลี่ยนชีวิตของเขาซึ่งผมเองกลับคิดว่ามันมีโอกาสที่จะเปลี่ยนชีวิตให้จนลงได้เช่นเดียวกัน ในระดับของพอร์ตโฟลิโอซึ่งเป็นตัวบอกว่าตอนนี้เรารวยหรือมีความมั่งคั่งแค่ไหนแล้ว พร้อมที่จะเป็นอิสระทางการเงินหรือยัง ก็เป็นสิ่งที่ VI ผู้มุ่งมั่นจะต้องประเมินอยู่ตลอดเวลา ผมเองยังจำได้ว่าในช่วงของการสร้างเนื้อสร้างตัวจากการลงทุน ทุกครั้งที่ภรรยาถามว่าเรามีเงินหรือหุ้นเท่าไหร่แล้ว ผมจะ discount หรือลดมูลค่าพอร์ตลงประมาณ 25-30% เพื่อไม่ให้เขารู้สึกว่าเรามีเงินมากพอแล้วและอาจจะย่ามใจเกินไป แต่จริงๆแล้วผมเองก็เชื่อว่าโอกาสที่เราจะจนลงไป 20-30% จากที่เราเห็นนั้นมีความเป็นไปได้สูง แม้ว่าหุ้นที่ถืออยู่จะมีพื้นฐานเต็มเปี่ยม ไม่ใช่หุ้นเก็งกำไรที่มีค่า PE สูงเลย ผมคิดจริงๆว่าความมั่งคั่งในหุ้นนั้นเป็นภาพลวงตาวิธีลดภาพลวงตาหรือทำให้เราปลอดภัยว่าเงินจะไม่น้อยลงไปกว่านั้นมากก็คือการกระจายความเสี่ยงโดยการไม่ถือหุ้นในอุตสาหกรรมหรือหุ้นตัวใดตัวหนึ่งที่ใหญ่เกินไป หุ้นใหญ่ที่สุดไม่ควรจะเกิน 30-40% ของพอร์ต หุ้นใหญ่ที่สุด 5-6 ตัวรวมกันต้องไม่เกิน 75% ของพอร์ตเป็นต้น นอกจากนั้นก็จะต้องดูว่าหุ้นแต่ละตัวต้องเป็นหุ้นที่เป็น value จริงๆที่มีความแข็งแกร่งของกิจการและมีค่า PE ไม่สูงเกินไป VI บางคนที่ผมรู้จักนั้นดูขนาดที่ว่าค่า PE เฉลี่ยถ่วงน้ำหนักของพอร์ตนั้นไม่เกินกี่เท่า เช่นไม่เกิน 12-15 เท่าอะไรทำนองนั้น ซึ่งการทำแบบนี้เองก็ไม่ได้หมายความว่าความมั่งคั่งของเขาจะเป็นจริงตามที่เห็น 100% แต่อย่างน้อยมูลค่าหุ้นก็มีความมั่นคงพอสมควร ไม่เป็นภาพลวงตา และนั่นก็คงคล้ายๆกับความมั่งคั่งของวอร์เรน บัฟเฟตต์ที่มีเสถียรภาพมากต่อเนื่องยาวนานหลายสิบปี และไม่เหมือนเจ้าของบริษัทที่มักจะถือหุ้นตัวเดียว และราคาหุ้นเปลี่ยนแปลงมากมาย จนแทบจะหามูลค่าความมั่งคั่งที่แท้จริงไม่ได้ คุณสามารถติดตามรับฟังบทความเสียงประจำสัปดาห์โลกในมุมมองของ Value Investor โดยดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร พร้อมข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจเกี่ยวกับการลงทุนได้ที่ Facebook Vietnam Value Investor เว็บไซต์ www.vietnamvi.com และ YouTube ที่ช่อง Vietnam VI ค่ะและอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ